สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ ที่เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์เรืองรัมย์ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาล ผู้ใหญ่นะคะ ก็ของคณะพยาบาลศาสตร์ของเราเองนี่ค่ะ ก็วันนี้อาจารย์นะคะ ก็จะมาคุยกับเราค่ะ เรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด Stroke นะคะ ก็จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ อาจารย์คะ เรื่อง Stroke เราพูดถึงแล้วนะคะอาจารย์ย่อๆหน่อย Stroke คืออะไรคะเอาสั้นๆ
Stroke ก็คือมีความผิดปกติของสมองอันเนื่องมาจากหลอดเลือดนะคะที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสัญญาณอันตรายไปแล้วสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์มันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ทำให้คนเราทั่วไปเป็น Stroke ได้เนี่ยค่ะ
ค่ะจริงๆก็คือสาเหตุของ Stroke อะค่ะถ้ามีความผิดปกติของตัวหลอดเลือดนะคะก็ทำให้มีผลในเรื่องของเลือดที่จะไหลเวียนไปที่สมองเหมือนที่บอกตามความหมายของมันนะคะทีนี้ตัวสาเหตุนะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสาเหตุสองส่วนใหญ่ๆนะคะคือสาเหตุแรกที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นอายุ พันธุกรรมนะคะอายุมากขึ้นก็มีความเสื่อมของหลอดเลือดมากขึ้นก็ทำให้เสี่ยงนะคะแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มที่เราสามารถควบคุมได้ในที่นี้ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงทั้งหลายนะคะก็คือพวกการออกกำลังกายที่ไม่เพียงพอนะคะเรื่องของการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะคะพวกนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดมีความติในเรื่องของความเสื่อมของตัวหลอดเลือดนะคะอย่างเช่นในบุหรี่นะคะบุหรี่ก็คือมีสารพวกนิโคตินพวกนี้คือทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันหนาตัวขึ้นแข็งตัวขึ้นก็ทำให้พอเราใช้ไปนานๆก็มีผลทำให้
อืม อืมอันนี้ อืม
มีความเสื่อมในเรื่องของหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะต่อมาก็เป็นกลุ่มโรคอะค่ะพวกกลุ่มโรคเรื้อรังที่ทำให้มีผิดปกติของตัวหลอดเลือดอย่างเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงอะค่ะคือโรคพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับตัวพฤติกรรมเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็ต้อง
อ๋อ
ตัวพฤติกรรมพวกนี้ค่ะถ้าทำให้มีผลทำให้เกิดโรคเกิดขึ้นก็มีผลทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาก็คือเรื่องของ Stroke นั่นเองค่ะอาจารย์
อืมแล้วสิ่งเนี้ยค่ะสมมุติถ้าเรามีคนเป็น Stroke หรือมีอาการของสัญญาณเป็น Stroke แล้วเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เช่นพวกปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว
ค่ะ
เดินเซตามัวนะคะหรือว่าแขนขาอ่อนแรงเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าการรักษาเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างคะในช่วงระยะเฉียบพลันสมมุติเราไปเจอญาติเราเพิ่งเป็นเลย
ค่ะการรักษาก็ต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุนะคะอาจารย์เหมือนที่บอกว่าคือ
ค่ะ
Stroke นี่มันมาจากสาเหตุจากการตีบแตกแล้วก็ตันนะคะเพราะฉะนั้นต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไร ถ้ากลุ่มที่เกิดเนื่องจากการแตกนะคะอันนั้นก็คือต้องไปก็คือมีเลือดออกอยู่ในเนื้อสมองอะค่ะก็ต้องอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อจะเอาเลือดออกมานะคะแต่กลุ่มที่เกิดจากการตีบอะค่ะกลุ่มพวกนี้ก็คือแพทย์อาจจะใช้วิธีการผ่าตัดได้ด้วยก็คือเหมือนกับเข้าไปแล้วก็ไป
อืม อืม
อะไรนะก็คือไป สลายในตัวที่ทำให้เกิดผนังหลอดเลือดมันตีบอะค่ะอย่างเช่นทำให้นวัตกรรมในการรักษาก็คือใส่พวก
อืม
ใช้กล้องเข้าไปแล้วก็ไปขูดผนังหลอดเลือดให้มัน
อืม
มีความกว้างขึ้นเลือดก็จะไหลได้นะคะแต่ในส่วนของการเกิดการตีบเกิดการตันนะคะเกิดจากพวกลิ่มเลือดไปอุดนะคะอาจารย์พวกนี้ก็อาจจะต้องได้รับยาพวกละลายลิ่มเลือดนะคะก็ต้องได้รับการรักษาตามสาเหตุค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมอืม ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์พอเรารู้แล้วเนาะว่าเงี้ยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราจะป้องกันได้แต่พวกอายุพวกพันธุกรรมเราคงทำอะไรไม่ได้แล้วงี้เราจะป้องกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Stroke ได้บ้างไงบ้างคะอาจารย์
คือเริ่มต้นเลยก็ต้องเริ่มจากการป้องกันไม่ให้มันเกิดอย่างเช่นกลุ่มโรคที่ทำให้เกิดนำไปสู่เรื่องของ
อืม
Stroke ตามมาค่ะอาจารย์อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงนะคะพวกนี้ก็คือก็พฤติกรรมจะเป็นตัวสาเหตุทำให้เกิดซะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะอย่างเช่นความดันโลหิตสูงเราก็ต้องเลี่ยงว่า
อืม
อย่างเช่นก็พยายามจำกัดอาหารในกลุ่มพวกอาหารไขมันสูงนะคะแล้วก็เลี่ยงในเรื่องของการกินอาหารที่มันมีส่วนประกอบของเกลือ นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นอาหารรสเค็มเสมอไปหรือรูปของเกลืออย่างเช่นพวกผงชูรสอาหารที่มีพวกอะไรเติมพวกเครื่องปรุงรสเยอะๆอะค่ะความหมายที่นี้ก็คือที่เป็นเกลือโซเดียมอะค่ะอาจารย์ค่ะพวกนี้ก็ต้องคุมแล้วก็โรคเบาหวานนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุร้ายในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองเหมือนกันนั้นโรคเบาหวานก็คือเมื่อเป็นแล้วก็คือทำให้ผนังหลอดเลือดมันมีการหนาตัวเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปควบคุมตัวโรคเบาหวานก็คือก็เลี่ยงอาหารที่มีในกลุ่มพวกแป้งน้ำตาลให้ลดน้อยลงนะคะแล้วก็พยายามกินอาหารในกลุ่มที่เป็นอะไรนะผักและผลไม้นะคะแต่ว่าผลไม้ก็แนะนำว่าต้องเป็นผลไม้ที่มันไม่มีน้ำตาลสูงอะค่ะอาจารย์แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงทั้งหลายอย่างเช่นบุหรี่สุราพวกนี้ก็ควรที่จะลดหรือไม่ก็คือก็งดสูบหรือว่างดดื่มไปเลยก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะอาจารย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความเครียดค่ะอาจารย์ความเครียดก็มีผลในเรื่องของความผิดปกติที่ทำให้หลอดเลือดมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ทำให้มีพัฒนาการทำให้เกิดโรคพวกกลุ่มความดันโลหิตสูงได้ก็ต้องหาวิธีการที่จะผ่อนคลายความเครียดนี่คือตัวหลักๆเลยค่ะอาจารย์
อืม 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 ค่ะ ค่ะฟังแล้วค่ะฟังแล้วก็ดูไม่ยากเลยนะคะอาจารย์
ทีเนี้ยจ้ะ ค่ะ
ก็มีแค่คุ
ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้
มพฤติกรรม
มีผลเสียต่อสุขภาพนั่นแหละค่ะความหมายก็คือมีผลเสียต่อในกลุ่มของเลือดแล้วก็ระบบการไหลเวียนเลือดค่ะสำคัญ
ค่ะแสดงว่าถ้าไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่คนเป็นโรคประจำตัวก็กินยาให้ครบคุมโรคให้ได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาจารย์
ออกกำลังกายบ้างเลือกอาหารดีๆกินก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์เรืองรัมย์มากเลยค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะเราก็จะเชิญอาจารย์สุจินต์มาออกรายการกับเราอีกค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ หากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอ หรือว่าต้องการติชมรายการค่ะ จะอีเมลมาหาเราได้นะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์แล้วก็ทีมงานค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาตลอดเลยค่ะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ